สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ช่องจิราพารวยทุกคนนะจ้า วันนี้จิราพารวยจะมาปล่อยเลขวิ่งของจิราพารวยเด้อจ้า เลขวิ่งของจิราพารวยก็มีสี่ตัวคือเก่า ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ขอให้คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้อยๆของจิราพารวยเด้อจ้า ไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า
สวัสดีจ้า ว่าสิลงคลิปให้ตั้งแต่มื้อคืนเด้อจ้า พอดีโทรศัพท์ค้าง ก็เลยได้มาลงตอนเช้าเด้อจ้า ต้องขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อจ้า เดี๋ยวพร้อมแล้วมาเบิ่งเลขวิ่งของจิราพารวยงวดนี้กันเลยจ้า หนึ่งตุลานะคะ เลข วิ่ง จิราพารวย หนึ่ง ตุลาหกเจ็ดนะคะ มีสี่ตัวคือเก่าพี่น้อง คำนวณมาแล้ว งวดนี้มีเก้า มีเจ็ด มีห้า <coughs> มีแปดนะคะ สี่ตัว พี่น้องท่านใดเบิ่งไว้เด้อจ้า เพื่อมีตัวเด่นเก่ามาจับได้เด้อจ้า แต่งวดนี้จิราที่ท่านได้จับคู่ให้ ให้แค่เลขวิ่งแค่สี่ตัวไปก่อนเด้อจ้า ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักตัวใดก็หา มักตัวเด่นตัวใดก็หาตัวจับได้เด้อจ้า จับใส่เก้า จับใส่เจ็ด จับใส่ห้า จับใส่แปด เดี๋ยวคลิปหน้าจิราสิมาจับคู่ให้ คลิปนี้เอาไป เอาไปเบิ่ง เอาไปเบิ่งซะก่อนเด้อจ้า อ่า สุดท้ายนี้จิราก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมทุกจังหวัดเด้อจ้า ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปโดยเร็วและขอให้ทุกคนปลอดภัยเด้อจ้า มื้อนี้ช่องจิราพารวยก็ขอกราบลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีจ้า